พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้ง รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา
ในครอบครัวตอนนี้อาศัยอยู่ที่บ้านทั้งหมดสี่คนค่ะ แม่หนึ่งคน แล้วก็ลูกอีกสองคน คนโตอายุเจ็ดขวบค่ะ คนเล็กอายุสามขวบสี่เดือนค่ะ
มีลูกสามขวบแล้วก็ขวบกว่าๆจ้ะ มีสองคน
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนถามว่าพอไหมไม่พอค่ะ เพราะว่าเด็กโตแล้วค่าใช้จ่ายสูง ไหนจะค่านม แล้วก็ค่าอาหาร
ส่วนมากก็ถ้าซื้อแพมเพิร์สลูกแพมเพิร์สก็แพงหน่อย ที่เหลือก็ตังพ่อเขาออกมั่งอะไรมั่ง
อยากให้มี เงินเข้ามาช่วยดูแลเรื่องตั้งแต่คนท้องเลยค่ะ มาถึงแรกเกิดแล้วก็ถึงหกขวบ จะช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองไปได้เยอะเลยค่ะ
เด็กบางคนพ่อแม่ให้ไปเรียนหนังสือ แต่ไปพลาด ไปพลาดไปพลั้งทำอะไรที่แบบว่าไม่ดีเนาะ โดยที่เขาไม่พร้อม บางคนดูแลบุตรไม่ได้ ดูแลบุตรไม่ได้ ภาระคือเอามาไว้ให้ ผู้สูงวัย
ได้ยินข่าวว่าพลังประชารัฐจะมีเงินเดือนให้เด็กแรกเกิดถึงหกขวบ
พรรคพลังประชารัฐยังมีนโยบายดีๆอีกมากมายค่ะ เช่นนโยบายดูแลทุกช่วงวัย ตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงอายุ ซึ่งนโยบายสำหรับแม่และเด็กถือว่าเป็นนโยบายที่เยี่ยมยอดมากค่ะ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะมีความสำคัญมากที่จะต้องดูแลอาหารการกินของตัวเองเป็นอย่างดีบำรุงสุขภาพ ซึ่งหากเด็กได้รับการบำรุงดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่ในครรภ์แน่นอนว่าเมื่อเขาคลอดออกมา สุขภาพร่างกายจิตใจสติปัญญาสมบูรณ์แข็งแรง เด็กก็จะเป็นพลังที่สำคัญให้กับประเทศชาติได้เป็นอย่างดีต่อไปในอนาคต ดังนั้นพรรคพลังประชารัฐเล็งเห็นความสำคัญ คุณภาพชีวิตของแม่และเด็ก จึงมีนโยบายแม่และเด็กโดยการดูแลคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุครรภ์ห้าเดือนขึ้นไปเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท รวมแล้ว ห้าหมื่น บาท ซึ่งเด็กเมื่อคลอดออกมาแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมาอีกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารเด็กนะคะ ค่าแพมเพิร์ส ค่านม ค่ายา ค่าหมอต่างๆนะคะ พรรคพลังประชารัฐเล็งเห็นคุณภาพสวัสดิการของเด็ก จึงมีนโยบายให้สวัสดิการเด็กโดยการดูแลตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ เดือนละ สามพัน บาท รวมแล้ว สองแส หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งนโยบายนี้รวมทั้งแม่และเด็กรวมกันเป็น สองแสนหกหมื่นหกพัน บาทค่ะ
ก็ดีจ้ะ เพราะว่าไหนจะค่าแพมเพิร์สค่านม ค่านู่นค่านี่อะจ้ะ เยอะ <laughs>
จะช่วยเรื่องค่าอาหารค่านม จะช่วย ให้เด็กกินอิ่มอะค่ะ พูดง่ายๆ เด็กกินอิ่มและมีคุณภาพขึ้นมาได้เยอะเลยค่ะ
ที่ว่าท้องแล้วได้เงินเยียวยาหรือช่วยเหลือ เขาก็จะมีแรงผลักดันว่าเอออย่างน้อยเขาก็มีเงินที่จะต้องเลี้ยงดูลูกเขาจะได้ไม่เป็นภาระของพ่อของแม่จะได้ไม่เป็นภาระของตัวเอง ชอบนโยบายนี้มากค่ะ
ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมากเลยค่ะ
ก็ดีจ้ะ ก็ขอบคุณจ้ะ
ค่ะดีค่ะดีค่ะก็พอช่วย ได้ค่านมลูกถ้าแม่ทำงานก็ได้ค่านมลูกด้วยค่ะ
ก็ก็อยากให้มีนโยบายดีๆแบบนี้ ตลอดไปอะค่ะ
ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชน พรรคพลังประชารัฐเบอร์ สามสิบเจ็ด